โอ้โหโถ่มันเห็นกระดูกวานเรามันโค้งอยู่
ไป ขอโทษด้วยนะครับว่ามันสาย
แล้ว
จับบล็อก เลิก
ได้แล้ว มาแล้วโผล่บอกด้วย ได้แล้ว เร็ว นี่แน่ หยอดแล้วเร็ว โอ้ โอ้หลัง
โอ้ย
ตอนนี้ก็ลูกดิ เร็ว
เฮีย
เออ
โอ้ยเสาเสาเสา
ไป
แล้ว
หลังหลังหลัง ได้
แล้ว
โอ้ย เสียหลาย
จังจัง
เร็ว เร็ว
จัง เอามา
มาแล้วหลังแล้ว
ยาย
บอกเร็ว ได้แล้วเร็ว
อยากรถพอดีแหละ หน้าบนแรก ได้ได้ ได้แล้วได้แล้ว เอ้ย ไป ระวังระวัง
กลาง ทัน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  มาแล้ว
ว้า
ไม่
ออก
ไปช่วยเขาในท่าคุณกับที่ตูด
มาแล้ว
เอาเลยนะ
ยอด จับมุกหลุดเลยเนี่ย มาแล้ว ไม่มีบล็อก
โอ้ย
มาแล้วเร็ว ดีแล้ว อายุ
หลัง
มาแล้วหลังไม่โฟ ดีแล้วเร็ว
คุณน่ะรถ
อายุ
เป๊ะพี่ยังนี่
อายุ สวย
ฉีกกันไหนเนี่ยเออ
ไปเร็ว
บัวบัวบัว
เออ
โอ๊ยประกาศ เดี๋ยวนะ เด้เด้ โอ้ยพอเราอยู่กัน
บอมอตีค่ะลูกเดินทาง
ได้ได้ลูก
โอ้ยวัน ไปตีไปตี
โอ้ ย
เร็ว ยิงหน่อยทดสอบสิ
หลัง
เอองามอยู่
ไปเร็ว
สวยนั่นแหละ ยิง
โอ้ยสวย
เหยียบหัวโดดตบเลยค่ะ
เอาเล็กๆ ไอ้เอามือบังไว้ว่าแล้วว่าสิเล่นก่อน
ไปอยู่ สวย โอ้ แล้วไปก่อน ยายา
หยอดเด้อ
มาแล้ว โอ้เก็บปอดเสือ
ไอ้ที่บอก
เอามือ โอ้ย ไปอยู่
แค่แล้ว ตามบล็อกเลย
ยอด
2-1 2-1เปลี่ยนไปเลย
ไว
เคาะหลังเลยนี่
ได้นะ เดี๋ยวตีเลย นี่บอกลูก ว้าย ยอด ดีดี
ไปเพื่อนจะกลับ มา ขนาดไปยุ่งเรื่องเลยได้หนียาน